ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ Sword Art Online เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MMORPG ที่มีระบบการเล่นที่น่าสนใจ ชาวสาย MMO ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นระบบคลาสที่มาพร้อมกับ skill ของแต่ละสายที่น่าเล่น ระบบการ craft item ที่จะสุ่มค่า status ขึ้นอยู่ที่ดวงของคุณเอง แล้วที่สำคัญเซิร์ฟเวอร์นี้เป็น quest แนวเนื้อเรื่อง และมี monster ให้เราประจนภัยถึง ร้อย ชั้น โดยจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ ภายในเซิร์ฟเวอร์ แต่ระบบและความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราก็ไปดูคลิปเต็มกันเลยดีกว่าครับ Let's go! สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋า ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นมาเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ Sword Art Online เป็นเซิร์ฟเวอร์แนว MMORPG Quest แนวเนื้อเรื่องที่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ mod ทุกคนสามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ผ่าน ไอ พี ในเวอร์ชันที่ผมได้ทำการขึ้นไว้ให้บนหน้าจอได้เลยนั่นเองนะครับผม ไอ พี และเวอร์ชันก็ตามนั้นนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่เรานั้นจะไปดูในแต่ละระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ Sword Art Online กันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผม หากทุกคนกดกันแล้ว งั้นเราก็เริ่มไปดูในแต่ละระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ Sword Art Online กันเลยดีกว่านะครับว่ามีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง Let's go! หลังจากที่เราทำการเข้าสู่เซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมทางด้านขวามือนะครับจะเป็นเกี่ยว minimap นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่กลัวหลงก็สามารถมาดู map กันก่อนตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมแล้วทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเกี่ยวกับโปรโมชั่นของทางเซิร์ฟเวอร์เซตจุดจีนนั่นเองนะครับผมแต่อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับให้ทุกคนนั้นมาสนใจในสล็อตที่ เก้า กันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมหากเราทำการกดคลิกขวาไปนะครับเขาจะเด้งหน้าต่าง จี ยู ไอ แบบนี้ขึ้นมาไอ้เจ้า choice แรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับร้านค้าของเซิร์ฟเวอร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับร้านค้าทั่วไปร้านค้ายศแล้วก็ร้านค้าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับร้านค้าทั่วไปกันก่อนนะครับร้านค้าทั่วไปนะครับเขาก็จะขายพวกหินอัปเกรดอาวุธหินอัปเกรดชุดเกราะนะครับรวมถึงตั๋วรีแต้ม status นะครับหากเราอัพผิดก็สามารถมาซื้อเพื่อไปรีได้ตรงนี้เลยนี่นะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านสมุดข้ามเลเวลด้วยนี่นะครับผมไปสิบเลเวลเลยแต่เงื่อนไขในการใช้สมุดนี้หากเราซื้อไปแล้วหรือกดคลิกไปแล้วนะครับเราจะต้องทำการบอกหรือแจ้งแอดมินกันก่อนด้วยนั่นเองนะครับผมไม่งั้นเราจะไม่ได้ stack นะครับเอามาอัพพวก skill อะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมอันต่อมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ
Okay.
key เอาไว้สุ่มพวกแฟชั่นใส่หัวเกาะหลังหรือมือต่างๆนานานั่นเองนะครับผมส่วนหินถัดมานะครับจะเป็นทางด้านหินซ่อมอาวุธทั่วไปแล้วอันนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการ ungem นั่นเองนะครับผมอาวุธทั่วไปเนี่ยมันจะมี gem ที่สามารถเอาไปใส่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับอาวุธเราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับผมหากทุกคนคิดว่าเราเอา gem ไปใส่ในผิดอาวุธเนี่ยนะครับผมเราก็สามารถมาซื้อไอ้เจ้าสิ่งนี้เอาไปปลดเพื่อที่จะได้ gem ไปใส่อาวุธอื่นได้ด้วยเองนะครับผมเห็นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับขาย skin แบบนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า skin ในเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีผลนะครับผมกับพวก status หรือว่า buff ต่างๆใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับผมมีผลแค่ความสวยงามเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนเนี่ยที่คิดว่าเอ้ยมี skin ต้องเทพกว่าแน่เลยไม่เกี่ยวนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เน้นไปทางด้านดวงของผู้เล่นซะมากกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตีบวกไอเทมอัปเกรดไอเทมหรือว่า craft ไอเทมนะครับขึ้นอยู่ที่ดวงของผู้เล่นหมดเลยนั่นเองนะครับผม choice ต่อมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการซื้อขายยศนั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติเราซื้อยศแรกนะครับสิทธิพิเศษก็จะมีประมาณนี้ยศที่สองสิทธิพิเศษก็จะประมาณนี้แต่สำหรับคนไหนที่ซื้อยศที่สามนะครับผมสิทธิพิเศษจะเพิ่มขึ้นพร้อมสามารถอนุญาตให้ขายไอเทมในเกมเป็นเงินจริงได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะสร้างรายได้กับเกมได้นะครับผมก็สามารถมาซื้อยศอันนี้แล้วไปเป็นพ่อค้าขายของในเกมเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านเมนูถัดมาก็คือสัตว์เลี้ยงซึ่งสัตว์เลี้ยงอันนี้ผมซื้อมาแล้วหนึ่งสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวผมไปฟักให้ดูเพราะว่าในการฟักเนี่ยจะต้องไปฟักในร้านค้าสัตว์เลี้ยงตรงหน้าเมืองนั่นเองนะครับผม
Okay.
choice แรกก็ประมาณนี้ choice ต่อมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน skill นั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่กดไม่ได้นะครับผมอย่าเพิ่งตกใจไปแสดงว่าทุกคนยังไม่ได้เลือกคลาสนั่นเองนะครับให้ทุกคนนั้นไปเลือกคลาสกันก่อนนั่นเองนะฮะแล้วอันที่สามนะครับจะเป็นทางด้านหน้าต่าง quest นะครับผมต่างๆนานานั่นเองนะครับอันที่สี่ไม่ต้องไปสนใจส่วนอันที่ห้านะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับโปรโมชั่นสำหรับคนไหนที่เติมครั้งแรกนะครับรับไปเลยสิ่งของพวกนี้นั่นเองนะครับผมเมนูถัดมาจะเป็นหน้าต่างเกี่ยวกับการอัพ status ให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมเมื่อเลเวลเราอัพหนึ่งเลเวลเราจะได้มาหนึ่ง point นะครับเราสามารถเอา point ที่เราได้มาเนี่ยไปอัพต่างๆนานาเพื่อเพิ่มค่าประสบการณ์และความแข็งแกร่งให้กับตัวเราเองแบบไลฟ์สไตล์ได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านหน้าต่างเมนูสัตว์เนาะส่วนถัดมาก็คือจะเป็นทางด้านหน้าต่างกิลรอการอัปเดตนั่นเองนะครับผมแล้วหน้าต่างปาร์ตี้อันนี้นะครับผมเราสามารถ create ปาร์ตี้เล่นกับเพื่อนได้แต่เลเวลห้ามเกินสี่เลเวลนั่นเองนะครับผมวิธีการเชิญก็เชิญผู้เล่นตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็พิมพ์ชื่อไปได้เลยนะครับผมที่เราต้องการให้เข้าตีนี่เลยหากเลเวลมากเกินไปนะครับมันก็จะแจ้งแบบนี้มานั่นเองนะครับส่วนเมนูถัดมานะครับจะเป็นเกี่ยวกับหน้าต่างสวมใส่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะใส่พวก rune ใส่พวก buff เพิ่มแหวนนะครับชุดเกราะไอเทมสามารถมาใส่ได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับแล้ว setting อันนี้คืออะไร
Okay.
setting อันนี้นะครับผมก็จะเป็นการเกี่ยวกับตั้งค่าหลอดเลือดแล้วตั้งค่าเอ่อ combo skill นั่นเองนะครับผมหากเราทำการกดคลิกไปแล้วกด restart หรือว่าดั้งเดิมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะให้ทุกคนนั้นขยับนะครับผมไปตรงมุมดีกว่านะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่
นี่เราก็กดทีละนิดทีละนิดก็ได้คลิกดิควย โอ้โห ดูแอดมินเขาดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับผมอ่าโอเคสำหรับเมนูหน้าต่างนะครับผมมันก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกับ เอ็น พี ซี กันบ้างดีกว่าเนาะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน เอ็น พี ซี เริ่ม quest เนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่กดคลิกยังไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งตกใจไปเพราะว่าทุกคนนั้นยังไม่ได้เลือกคลาสกันนั่นเองนะครับทุกคนต้องไปเลือกคลาสกันก่อนนั่นเองนะครับผม เอ็น พี ซีตัวนี้นะครับผมตรงชื่อเลยก็คือ
Okay.
Warp Shop นั่นเองนะครับผมทุกคนนั้นสามารถเก็บเงินนะครับผมเงินในเกมที่ได้จากการฆ่า monster นะครับผมทำ quest หรืออะไรต่างๆนานามันจะได้เป็นเหรียญแบบนี้มานั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถนะครับผมเอามาซื้อเป็นทางด้าน warp เหล่านี้แล้วก็ warp ไปโดยที่ไม่ต้องเดินได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่เจ้า warp แบบนี้มันก็หาได้อีกวิธีหนึ่งก็คือทำ quest นั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านกฎการเล่นหรือว่าการอยู่ร่วมกันภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับกฎข้อที่หนึ่งก็คือห้าม act กฎข้อที่สองก็คือห้าม test ดีส่วนกฎข้อที่สามก็คือห้ามเล่นอาญาแล้วกฎข้อสุดท้ายก็คือห้ามรำฟอเรนนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมใช้บริการของ เรียม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เร็วแรงทะลุสวรรค์นั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะลองเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเขาก็มี key ส่วนลดให้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่ใช้ key นี้นะครับผมจะได้รับเครดิตห้าสิบไปแบบฟรีๆแต่มีเงื่อนไขต้องเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อยก่อนที่จะใช้ key นี้ได้นั่นเองนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางด้าน เอ็น พี ซี Shop Server นั่นเองนะครับผมผมลืมบอกไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับคนไหนที่ซื้อ skin เหล่านี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเบื่อ skin นี้แล้วนะครับผมอยากจะเอาไปขายนะครับทุกคนสามารถซื้อไอเทมถอด skin อันนี้นะครับผมมาแล้วก็เอามาทับใส่ไอ้เจ้า skin ได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่นี้ก็จะได้เป็น skin เพื่อเอาไปขายให้กับผู้เล่นที่อยากได้ต่อได้ด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้ากล่องอันนี้นะครับผมมันจะเป็นทางด้านกล่องสุ่มพวกอาหารต่างๆนานานั่นเองนะครับผมแล้วเราจะสุ่มยังไงนะครับ key มันสามารถมารับได้ที่ตรงนี้เลยหากเรากดไปปุ๊บนะฮะมันก็จะได้เป็น key แบบนี้เข้าตัวมานะครับผมเราก็ให้ทุกคนนั้นทำการเอา key นี้กดไปที่ตู้นี้นะครับจากนั้นก็เปิดได้เลยมันก็จะค่อยๆสุ่มแบบนี้นั่นเองนะครับผมขึ้นอยู่ที่ดวงของเรานะครับว่าเราจะได้เป็นไอเทมชนิดอะไรนั่นเองนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมอยากจะได้เงินมากเลยแต่ได้เป็นไอเทมอันนี้มาซึ่งไอเทมอันนี้นะครับผมมันก็เอาไว้ craft อาวุธโดยประมาณนั่นเองนะครับผมผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเงินภายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีทั้งหมดอยู่สามสกุลด้วยกันนั่นเองนะครับสกุลแรกก็คือจะเป็นทางด้านเงิน coin นะครับเงิน coin อันนี้ก็คือหาได้จากการตี monster ทำ quest นะครับผมฆ่าบอสอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับผมส่วนสกุลที่สองนะครับผมก็คือเป็นสกุลที่เราฝากเงินในธนาคารนั่นเองนะครับไอ้เจ้าสกุลเงินนี้นะครับผมมันเอาไว้ซื้อไอเทมกับผู้เล่นทั่วไปในตลาดโลกนั่นเองนะครับผมส่วนสกุลที่สามก็คือเป็นสกุล gem นะครับผมสกุล gem ก็คือเอาไว้ซื้อของเติมต่างๆนานานั่นเองนะฮะแล้วเดินมาตรงนี้นะครับผมมันก็
Okay.
จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจรายวันนะครับผมส่วนทางด้าน เอ็น พี ซี ตัวนี้มันก็คือจะเป็นทางด้านที่แลกของนั่นเองนะครับผมโดยจะต้องใช้เจ้า blue gem อันนี้นะครับเอามาแลกซึ่งไอ้เจ้า blue gem อันนี้นะครับผมหาได้จากการรับในทางด้านออนไลน์ตรงนู้นเลยนั่นเองนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวผมพาทุกคนไปเลือกคลาสกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมให้ทุกคนนั้นกดวาร์ปมาที่โบสถ์ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนนั้นเดินตรงเข้าโบสถ์ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมจะพบกับทางด้านตัวอักษรลอยตรงนี้นะครับเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับการเลือกคลาสนั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องคลิกซ้ายนะครับเพื่อคุยกับ
Okay.
เอ็น พี ซี คิริโตะก่อนเลือกคลาสนั่นเองนะครับผมหลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดคลิกขวานะครับที่ เอ็น พี ซี คิริโตะเพื่อเลือกคลาสนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไงขั้นตอนแรกก็ให้ทำการกดคลิกซ้ายนะครับผมอ่าพอคลิกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นทางด้านตรง scoreboard นะครับผมประมาณนี้จากนั้นกดคลิกขวาเพื่อทำการเลือกคลาสที่ทุกคนนั้นอยากจะเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับสามารถเล่นได้ทุกคลาสเลยนะครับถ้าสมมุติทุกคนนั้นเล่นคลาสนักดาบไปแล้วอยากจะมาเล่นนักเวทก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมแต่มันจะรีทางด้านเลเวลเรานั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับเลือกเป็นนักดาบเลยละกันนะฮะแล้วเลือกเสร็จแล้วเราจะทำไงต่อนะครับให้ทุกคนนั้นกลับมาที่เมนูวาร์ปนะครับผมจากนั้นก็ไปที่
Okay.
spawn นะครับผมกดมาได้เลยนี่นะครับผมแล้วก็ให้ทำการมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้โดยการกดคลิกซ้ายนะครับผมตีมันไปเพื่อคุยนั่นเองนะฮะหลังจากเราคุยกับ เอ็น พี ซี เสร็จนะครับผมเขาก็จะมอบหมายให้เรานั้นไปทักทายคนนี้นะครับผมที่หน้าประตูทางเข้านะครับสำหรับคนไหนที่ไม่รู้นะครับว่าคือทางไหนนะครับเขาจะมีพิกัดบอกนั่นเองนะครับผมแต่จริงๆแล้วเราสามารถดูตาม
Okay.
location ที่อยู่ข้างบนตรงจุดแดงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปละกันนะครับผมทำ quest เนื้อเรื่องด้วยนั่นเองนะฮะให้ทำการกดที่ลูกตุ้มวันนี้นะครับผมจากนั้นก็ไปที่เอ่อประตูหน้าเมืองได้เลยนะฮะมันก็จะทำการ teleport มาตรงนี้นะครับผมเออจุดสีแดงมันอยู่ข้างหน้าเรานะฮะ น่าจะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมให้ทำการตีไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อทำการคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผมแล้วในตอนนี้นะครับเขาก็จะให้เรานั้นไปจุดเกิดของสลามนั่นเองนะครับผมก็เดินไปหน้าเมืองเลยนะฮะชูแวบและดูเหมือนว่าเรานั้นจะมาถึงจุดเกิดสลามเลเวลหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเราเดินมาตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกให้เรานั้น kill ไอ้เจ้าตัวสลามนะครับผมเลเวลหนึ่ง สิบตัวนั่นเองนะฮะแต่ถ้าสมมติเราเดินไปตีแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ work นะครับให้ทุกคนนั้นเลื่อนไปสล็อตเก้านะครับผมจากนั้นไปตรงที่คำว่า skill นะฮะแล้วทำการลาก skill เลเวลหนึ่งนะครับผมมาใส่สล็อตช่องหนึ่งกันก่อนเลยนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนนั้นกด เอฟ หนึ่ง ทีนะครับผมแล้วก็ทำการ combo skill ได้เลยนะครับผมอ่าซึ่งวิธีการ combo skill ก็สามารถดูได้ตามที่ จี ยู ไอ ด้านซ้ายมันได้ทำการเขียนบอกเลยนั่นเองนะครับแต่ ทุกครั้งในการใช้ skill ต้องกด F ทุกครั้งนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นี่ครับอืม
Okay.
ตายเลยครับผมอุ้ย skill เราค่อนข้างที่จะแรงนะครับสำหรับสายนักดาบนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมตัดไปตอนที่ผมนั้นตีเจ้า monster พวกนี้จนตายหมดเลยละกันนะครับผม หลังจากที่เราทำการฆ่า monster เสร็จตามกำหนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกคนนั้นกลับมาคุยที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมได้เลยนั่นเองนะครับผม อืมเพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับภารกิจที่เขามอบหมายมานะฮะแล้วขั้นตอนต่อไปเขาก็น่าจะพาเราไปทำความเข้าใจกับสถานที่ต่างๆนั่นเองนะครับผมสถานที่แรกนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับที่ฝากของนั่นเองนะครับผมเราสามารถเอาของนะครับผมมาใส่ไว้ในนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะแต่เราก็ต้องทำการกดตีไปนะครับเพื่อให้ภารกิจของเรานั้นผ่านไปด้วยนั่นเองนะฮะส่วน เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการฝากเงินในธนาคารนั่นเองนะครับอย่างที่ผมได้ทำการเอ่ยข้างต้นไปหากเรามีเหรียญแบบนี้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนเหรียญคอยอันนี้นะครับให้เป็นสกุลเงินอีกรูปแบบหนึ่งได้โดยการเอามาฝากในธนาคารวิธีการถอนและฝากนะครับก็ให้ทุกคนเอาเมาส์ไปชี้นะครับเขาก็จะบอกอยู่นะครับว่าไอ้ด้านนี้เป็นการถอนส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นการฝากเงินนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะถอนก็กดชิปนะครับแล้วก็คลิกได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่อยากจะฝากนะครับก็กดชิปแล้วก็คลิกได้เลยเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นั่นเองนะฮะมันก็จะไปอยู่ในธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ในธนาคารให้ทำการกดแท็บนะครับผมจะเห็นว่าเงินเราอยู่ในธนาคารสามร้อยคอยนั่นเองนะครับผมในส่วนต่อมานะครับผมน่าจะเป็นในโซนของตรงนี้นั่นเองนะครับผมที่เขาจะพามาทำความเข้าใจนะครับผมให้ทำการกดคลิกตีไปนะครับผมเพื่อทำการรับ quest นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมุติทุกคนกดคลิกขวาเนี่ยมันก็จะโชว์แบบนี้ขึ้นมาให้นั่นเองนะครับผมเจ้า เอ็น พี ซี ร้านนี้นะครับผมเขาจะเป็นเกี่ยวกับการตีบวก item การ craft item นะครับผมแล้วก็ craft เครื่องประดับนั่นเองนะครับเสริมพลังแข็งแกร่งให้กับเราเองนะฮะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่ซื้ออาวุธนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนสายไหนนะครับผมก็เลือกให้ตรงตามสายแล้วก็ซื้ออาวุธได้เลยแต่ stack จะได้ต่ำกว่าการ craft นั่นเองนะครับผมถ้าสมมุติเราไป craft เองเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ stack ที่ดีกว่านั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นในระบบสุ่มนั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะโอเคครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่ซื้อ rune ต่างๆนานานั่นเองนะครับผมและ เอ็น พี ซี ตัวนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับคนที่เติมครั้งแรกโดยประมาณนั่นเองนะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านร้านเลี้ยงสัตว์หรือว่าซื้อสัตว์เลี้ยงนั่นเองซึ่งผมก็มีไข่อยู่หนึ่งอันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาฝากให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่เลยเขาก็บอกว่าให้เราทำการลากไข่ไปในช่องหรือเปล่านะครับผมรู้สึกว่าเหมือนผมได้ทำการใส่ไข่ไปแล้วนะครับเขาก็น่าจะให้เรารอนั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวผมค่อยมาดูแล้วกันนะครับผมทำการรับ quest ไปก่อนนะครับเพียงแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับ quest ในส่วนของตรงนี้ quest ต่อมานะครับเขาก็ให้เรานั้นกลับไปหายุ้ยที่เราได้ทำการรับภารกิจเนื้อเรื่องมาข้างต้นนั่นเองนะครับเพื่อส่งจดหมายให้กับคิริโตะนะฮะแต่ก่อนที่เรานั้นจะกลับไปกันนะฮะผมสังเกตเห็นว่ามีร้านตั้งอยู่ตรงนี้นั่นก็คือร้าน potion นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้า potion นะครับจะมีอยู่สองสีหรือว่าอาจจะมากกว่านี้ในอนาคตนะครับสีแดงเอาไว้เพิ่มเลือดส่วนสีฟ้านี้นะครับเอาไว้เพิ่ม mana ในการใช้ skill นั่นเองนะครับผมแล้วบ้านข้างหลังตรงนี้นะครับผมที่ทางเนื้อเรื่องไม่ได้พามานะครับนั่นก็คือจะเป็นทางด้านบ้านแฟชั่นนั่นเองนะครับผมหากเราเดินเข้ามาเนี่ย เอ็น พี ซี ยังทำอะไรไม่ได้ให้ทุกคนนั้นเดินเข้ามาตรงโซนตรงนี้นะครับจากนั้นกดคลิกซ้ายไปหนึ่งทีนะครับมันก็จะได้หน้าต่าง จี ยู ไอ แบบนี้ขึ้นมาวิธีการดูนะครับว่าเรามีแฟชั่นอะไรมั่งนะครับผมก็ให้สังเกตนะครับสำหรับคนไหนที่พื้นหลังนะครับของเจ้าตัวแฟชั่นนั้นๆเป็นสีแดงแสดงว่าเรายังไม่มีแต่สำหรับคนไหนนะครับที่พื้นหลังเป็นสีเขียวนะครับผมแสดงว่าแฟชั่นนั้นเราสามารถใช้ได้หรือว่าเรามีแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วเราจะหาได้จากไหนสำหรับเจ้าแฟชั่นนะครับผมหาได้จากการสุ่มตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่ง key กล่องสุ่มนะครับซื้อได้จาก server shop เลยนั่นเองนะครับที่ได้ทำการอธิบายไปข้างต้นนะฮะแล้วก็เอา key มาสุ่มได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมนั้นจะได้แฟชั่นเป็นอะไรนั่นเองนะครับผมเฮ้ยเราได้แฟชั่นระดับ epic นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าระดับ epic อันนั้นมันคืออะไรนะฮะนี่เลยเป็นทางด้าน epic ใส่มือขวานั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านพัดนั่นเองนะฮะโอ้พอผมใส่แล้วมันดูแบลขึ้นเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าเนื้อเรื่องหลักกันต่อเลยดีกว่านะครับก็ให้ทุกคนนั้นกลับไปลูกตุ้มนะครับผมจากนั้นก็ warp กลับไปหายุ้ยกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคทำการถือดาบแล้วก็กดตีไป เพียงแค่นี้นะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสำหรับภารกิจนะฮะหลังจากเราคุยกับยุ้ยเสร็จนะครับเขาก็จะให้ถุงปริศนามาเป็นในหมวดหมู่ item ใช้สำหรับส่ง quest นั่นเองนะครับผมเขาก็จะให้เรานั้นนำของที่ได้จากยุ้ยเนี่ยไปส่งที่คิริโตะนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าคิริโตะนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าเราทำการกดตีไปนะฮะถ้าสำหรับคนไหนที่อยากจะเข้าใจเนื้อเรื่องก็ให้อ่านนะครับผมตามที่เขาได้ทำการเขียนไว้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งในภารกิจนี้นะครับเขาก็มอบหมายให้เรานั้นไปกำจัดเหล่าสลามทั้งหลายนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้าน slime green slime blue slime red นะครับผมจำนวนอย่างละยี่สิบตัวพร้อมแนบ location จุดเกิดของเหล่าสลามให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าส่วน เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน เอ็น พี ซี ร้านรับซื้อไอเทมทั่วไปนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นไอเทมที่ drop จาก monster นะครับ สามารถเอามาขายได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมจะเป็น เอ็น พี ซี ขายของสำหรับผู้เล่นนะฮะสำหรับคนไหนที่มีไอเทม rare นะครับผมหรือมีของที่อยากจะขายนะครับ สามารถมาขายได้ในส่วนของตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่อยากจะซื้อนะครับ เราจะต้องเอาเงินนะครับไปฝากในธนาคารนะฮะเพื่อที่จะแปรรูปมาเป็นอีกสกุลเงินหนึ่งเอาไว้ซื้อของกับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะครับผมส่วน เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับก็เป็น เอ็น พี ซี เพิ่มพลังฟรีนั่นเองนะครับผมหรือว่าเพิ่มอาหารฟรีนั่นเองนะฮะแล้ว เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้านร้านซื้ออาหารนั่นเองนะครับผมผมแนะนำนะครับให้ซื้อทางด้านไข่ดาวนะครับราคาอยู่ที่ สิบ คอลนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าถูกพอสมควรเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าค่า monster นะครับมันก็ได้เหรียญด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Sword Art Online ถ้าสมมติทุกคนชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยละกันนะครับผมแต่ถ้าสมมติผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้นะที่นี้ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมขอตัวนะครับผมไปทำภารกิจนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายฮะ